สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับการ หาปูนานะครับ ในนากัน ตอนนี้เป็นทุ่งนาของผมเองนะครับ เรา จะได้เห็นสัมผัสกับธรรมชาติ นะครับ ภายรอบทุ่งนา บรรยากาศที่ว่าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับ จะมี <coughs> หลายคนนะมา ชาวบ้านนะครับมาหาปูหาปลาตามทุ่งนานะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศในการ ขุดปูนะครับหารูปูนะ ตามทุ่งนา ซึ่งไร่หนองนาของเรานี้มีเยอะมากนะครับ
พอแล้ว
เป็นปูนาจากธรรมชาตินะครับ
พอแล้ว
ซึ่งหากินได้ นะตามธรรมชาติได้ง่ายมากเลยนะครับ
โป่ง โป่งใหญ่มากเลย
ปูอยู่ไม่ลึกครับตื้นๆ นะครับ
อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวจะมีบางคนนะครับนำปูที่ได้จากทุ่งนานะครับ
นี่ถึงแล้วนะเนี่ย
ลองไปทดลองเลี้ยงกัน
เดี๋ยวมันละ
จะเอาไหม
นะบางคนก็ประสบความสำเร็จ บางคนก็
เนี่ย
ปูก็ตายบ้างนะครับเพราะว่าในช่วงนี้เป็น
ตัวใหญ่แล้วนะ
ช่วงหน้าหนาวนะครับ บรรยากาศหน้าหนาว
ลงคุเลยค่ะเฮ้ยหลุดออกแล้ว
นะครับ ปูก็อยู่ตื้นๆนะ ปูอยู่ตื้นๆนะครับ
เอามันแม่
วันนี้ก็ได้ปู
เอามันแม่
ก็ประมาณ3 กิโลกรัมนะครับ
ทำสารคดี ว่าจะลูกว่าแม่
ที่บ้านก็ขายกันกิโลกรัมละ80 บาทนะถ้าเอาไปขายเป็น
ใส่คุค่ะ ทีนี้เจอกันที่เตานะคะ
เงินก็ได้เงิน200 กว่าบาทนะครับ แล้วก็นี่ เป็นขั้นตอนการมาทำปรุงอาหารนะครับ ซึ่งปูหน้านี้มันมากนะครับ กินแล้ว มันมากเขาเรียกว่า เกิดอาการเมามันปูก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็มีรสชาติที่อร่อยครับ โดยเฉพาะเราเอาไปตำส้มตำกินนะครับ ใส่ ปลาร้าสักหน่อย แซ่บนัวนะครับ ขอบคุณครับ